พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับยิ่งใกล้วันที่9เข้า,ขาไปบรรยากาศมันก็จะเริ่มคึกคักเพิ่มมากขึ้นนอกเหนือจากองคอ์กรต่างๆได้ออกแถลงการได้แสดงจุดยืนได้นัดแนะกันในการแสดงพลังว่าไม่เอาคาสิโนในเมืองไทยก็ยังมีนักการเมืองบางคนนี เหมือนทำตัวเรียกแขกให้กับพวกเรายิ่งออกมาพูดว่าพวกนี้ไม่ปกป้องบอลเถือนบ้างไม่อย่างนู้นอย่างนี้บ้างรับเงินบอนการพนันเถือนบ้างเป็นพวกเป็นพวกเสียผลประโยชน์จากบอลเถือนบ้างยิ่งพูดคนยิ่งแสดงตัวออกมาเยอะมากขึ้นใช่ไม่ใช่วันนี้แม้แต่คณะแพทย์คณะแพทย์ที่เป็นหมอที่รักษาเรื่อง สุขภาพทางจิตที่คอยดูแลเด็กๆเยาวชน150กว่าลายชื่อหมอด้านจิตแพทย์จิตภาพของเด็กเนี่ยออกมาห่วงใย,ยว่าถ้ามีการพนันถูกกฎหมายเด็กจะเสียสุขภาพจิตเพราะพ่อหรือแม่หรือผู้ปกครองเกิดไปติดการพนันจะไม่มีเวลาดูแลลูกดังนั้นปฏิกิริยาของพี่น้อง ปฏิกิริยาขององค์กรต่างๆวันนี้ยิ่งเด่นชัดคาถามที่ต้องถามไปหลายท่านก็พูดถามไปยังว่าอาดีตนายกขอภยัยอดีตรองนายกรัฐมนตรีบุคคลที่พวกเราถีบลงจากตำแหน่งว่าที่บอดแบง์ชาติคุณกิติรัตน์นรละนองมาโพสต์ว่าน่าคิดมาบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเหมือนมาปกป้องบอนเถื่อนในกรุงเทพ ก่อนหน้านี้ก็บอกปล่อยท่าว่าไอ้พวกชุมนุมรับเงินมาจากบ่อนเถื่อนนอกประเทศเพราะว่ากลัวผลประโยชน์ที่บอนเถื่อนที่อยู่รอบนอกประเทศจะเสียผลประโยชน์ถ้าเมืองไทยมีคาสิโนคือก่อจับแพะมาชนแกะจับบัวไปชนพวายจับเอี้ยไปชนนาจับนู่นจับนี่ไปผสมกันหมดเพื่อมาอธิบายว่าพวกนี้ไปรับเงิน สีเทามาเพื่อปกป้องบอนสีเทา <_ sp id> คุณกิติรัตนนองเป็นถึงอดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีหลายสมัยเป็นนักเรียนที่ถือว่าเป็นมือเศร,รษฐศาสตร์ชั้นเยี่ยม <_ p id> พูดง่ายๆคือคุณมีสมองน่าจะคิดได้ไม่น่าจะสิ้นคิดแบบนี้เลยใช่ไม่ใช่ก็อย่างที่หลายท่านบอก คือถ้ามันมีบอลคุณเป็นถึงอดีตรองนายกรัฐมนตรีมีความใกล้ชิดกับบ้านจันสองล่าดีทําไมคุณไม่เอาข้อมูลไปบอกลูกพี่คุณที่บ้านจันสองล่าละ่<ม>ะก็ลูกพี่คุณประกาศทุกพื้นที่บอกจะปราบนูน่นจะปราบนี่ปราบยาเสพติดปราบการพนันปาาราบแก๊งคอเซนเตอร์โมทุกวันทําไม่ได้สักวันเดียวคือถ้าคุณรู้ว่ามันมีบอลคุณก็เอาข้อมูลนี้ไปบอกลูกพี่คุณ ไอ้ขี้โม้นะที่อยู่บ้านจานสองล้านนะ่ะไปบอกให้จัดการเสียทีที่จะมาเห่าอยู่ทำไมเล่าคุณกินตีรับน่าละน้องผมอยากถามกลับคุณเหมือนกันสรุปแล้วใครรับเงินบ่อนกันแน่ระหว่างรัฐบาลแพทองทานกับพวกเราไอ้ที่คุณแพทองทานทำอยู่ทุกวันนี้ที่พยายามหักดันให้เกิดคาสิโนถูกกฎหมายให้เกิดพนันถูกกฎหมายคุณไปรับเงินใครมา สรุปใครรับเงินบ่อนกันแน่คุณกิติรัตน์นะ่ละน้องไอเรานี่ค้านทั้งบอนการพนันเถื่อนและไม่เห็นด้วยกับคาสิโนคือค้านทั้งสองอย่างแต่อำนาจในการจับกลุมคืออำนาจของตำรวจใช่ไม่ใช่คือถ้าจะให้พวกเราค้านมาคุณจะมีรัฐบาลไว้ทำไมเดี๋ยวพี่น้องจัดการเองใช่ไม่ใช่ใชถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องมีรัฐออกไปต้องมีตำรวจ เดี๋ยวพี่น้องประชาชนเขาจัดการเองดังนั้นที่มาบอกว่าพวกนี้ปกป้องการพน,นันที่ผิดกฎหมายเพราะกลัวเสียผลประโยชน์ <gosta> แล้วบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สิ้นคิดที่คุณกิติรักคิดมากกว่าเห็นข้อเรียกร้องของพี <rec l ut complaining> <sh arp unuz> ่น้องประชาชนไหมหรือคุณเชื่อว่าคณะแพทย์เขารับเงินจากบอนการพนัน หรือคุณคิดว่าผู้นำศาสนาต่างๆทั้งอิสลามทั้งพุทธทั้งคาทอลิกต่างๆที่เขาออกแถลงการกลุ่มเหล่านี้เขารับเงินจากบ่อนการพนันหรือไงเขาแสดงท่าท<ว>ีชัดเจนขนาดนี้มันแสดงว่าเขาไม่ได้รับเงินจากบอนก็อย่างที่เรียนพี่น้องไปไอคนที่ผลักดันเรื่องบ่อนตัางหากเป็นคนที่รับเงินจากบอนใช่ไม่ใช่พูดแล้วมันไม่รู้นี่ อยู่ดีๆเงียบอยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้วออกมาเห่าให้คนถีบได้ไงไม่รู้พี่น้องครับเรามาคิดร่วมกันสิ่งที่เรายืนหยัดกันมาโดยตลอดตั้งแต่คนไม่เยอะจนวันนี้เกิดแนวร่วมกันทั้งประเทศถ้าจะมองดูเห็นบันไดสามขั้นขั้นแรกที่เราพูดมาโดยตลอดว่า ความจริงที่เราพูดเนี่ยคือชัยชนะใช่ไหมอาวุธหลักของประชาชนคือความจริงจากคนน้อยคนมากเราไม่รู้บันไดขั้นที่หนึ่งของเราก็คือว่าเราจะพูดความจริงให้สังคมเพราะความจริงยังไงไม่ได้วัดกันที่จำนวนคนวัดที่ความถูกต้องผมพูดตั้งแต่ต้นว่าเราจะเอาธงทำนำหน้าธงทำนำหน้าเพื่อน,นำไปสู่ธงชยัยคือชัยชนะของประชาชน ทงทมคือทงแห่งความจริงไทยพูดความจริงมากกว่ากันพูดดังกว่ากันพูดชัดกว่ากันคนนั้นคือผู้ชนะแล้วที่ผ่านมาเราพูดความจริงมาโดยตลอดแล้วเก็บไทยชนะมาเรื่อยๆใช่ไม่ใช่เราก็บอกภารกิจแรกบันไดขั้นแรกของเราคือกล้าที่จะพูดความจริงพอเราพูดความจริงมันจะเกิดแนวร่วมเข้ามาเองในสิ่งที่เราพูด ความจริงที่เราพูดมีอะไรบ้างหนึ่งทักษิณไม่ได้อยู่ชั้นสิบสีไม่ได้ป่วยทิพทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤตสองเรื่อง m โ u สามเรื่องคาสิโนสี่เรื่องเช่าที่เก้าสิบเก้าปีห้าเรื่องนิรโทษสกร,รมสุดซอยหกเรื่องคอนโดหลายเรื่องที่เราพูดความจริงรวมทั้งเรื่องเล็กๆแต่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่อย่างเรื่องพิชิตชื่นบานผิดจริยธรรม รวมทั้งเรื่องของกิติลัตน์นะนองที่ขาดคุณสมบัตินี่คือความจริงคือบันไดขั้นที่หนึ่งที่เรากล้าพูดและยืนหยัดพูดมาโดยตลอดเราก็บอกว่าถ้าเราพูดความจริงเราจะเดินสู่บันไดขั้นที่สองบันไดขั้นที่สองคือจะมีแนวร่วมเข้ามาร่วมกันเยอะมากขึ้นจะมีคนเห็นว่าเราพูดความจริงจะมีคนเห็นว่าเราถือธงธงความจริงปรากฏในสังคม แล้วเขาจะเห็นด้วยเขาอาจจะไม่เห็นด้วยในหลายเรื่องแต่เขาเห็นด้วยในบางเรื่องก็ไม่แปลกใจวันนี้เขาเห็นด้วยกับเราว่าเขาไม่เอาคาสิโนปรากฏการณ์ถึงเกิดขึ้นมีคณะแพทย์มีคณะต่างๆผู้นำศาสนานิสิตนักศึกษาจึงประกาศร่วมต้านคาสิโนมากขึ้นเราสร้างบันไดขั้นที่สองสำเร็จ บันไดขั้นที่สองไม่คิดหรือไม่จําเป็นต้องมาแสดงตัวที่คอปทอก็ได้เพราะเราประกาศบอกว่าสิ่งที่เราพูดมันเป็นแนวร่วมเชิงยุทธศาสตร์ตราบใดที่เราพูดความจริงออกไปแล้วมีคนพูดเหมือนกันกันกบเรานี่คือชัยชนะนี่คือการจุดติดของกระบวนการแต่วันนี้มีคนหลายคนประกาศเข้าร่วมกับพวกเราดังนั้น หลายคนเนี่ยมาปรึกษาผมว่าจะเอาอยัางไงพี่น้องครับเราเปิดกว้างกับทุกคนที่ผ่านมาไม่ว่าใครจะทำอะไรล้วนรับผิดชอบอดีตของตัวเองแต่วันนี้เรามาร่วมกำหนดปัจจุบันร่วมกันแล้วเดินข้างหน้าสู่อนาคตร,ร่วมกันเพราะนี่คือบันไดแห่งการดึงพี่น้องเข้ามามีส่วนร่วมให้มากที่สุดเราไม่ละเลยเพราะทงที่เราพูด ไม่ว่าจะเรื่องคาสิโนไม่ว่าจะเรื่องอื่นต่อจากนี้ไปมันจะเสียงดังไปเรื่อยๆตัวอย่างที่ผมเรียนพี่น้องบันไดขั้นที่สองบันไดขั้นที่หนึ่งก็คือพูดความจริงกันให้มากแล้วเราก็พูดกันมาตลอดสองปีที่ผ่านมาพอพูดความจริงความจริงมันเริ่มปรากฏความจริงมันเด่นชัดมากขึ้นคนมันหนีความจริงไม่ได้มันมีแต่คนหลอกลวงปิ้นป้อนเท่านั้นที่หนีความจริงถ้าคนมันจริงเนี่ยมันจะเดินสู่ ชัยชนะเดินสู่การพิสูจน์ความจริงแล้ววันนี้สิ่งที่เราพูดไม่เสียหลายคนเขากลับมาพูดเหมือนกันกันกนกบเราะนี่คือชัยชนะเบื้องต้นแล้วใช่ไหมมันไม่ได้เหนื่อยเลยสองไปที่ผ่านมาเห็นปรากฏการณ์วันนี้แล้วรู้สึกภูมิใจไหมครับพี่น้องครับดังนั้นวันนี้เราต้องร่วมกันให้มากที่สุดกำหนดทิศทางให้ดีที่สุดกำหนดปัจจุบันให้ได้เพื่อกำหนดอนาคต เพื่อเข้าสู่บันไดขั้นที่สามนี่พูดเป็นบันไดสามขั้นไปแล้วะขั้นแรกพูดความจริงให้มากขั้นที่สองคือสร้างแนวร่วมให้มากที่สุดเพื่อร่วมกันให้บันไดขั้นที่สามมันเกิดขึ้นบันไดขั้นที่สามคืออะไรบันไดขั้นที่สามถ้าพี่น้องจำได้การต่อสู้ของพนมิตรหรือหลายกลุ่มในยุคหนึ่งพนมิตรชูเรื่องประชาพิวัตร คือการเปลี่ยนแปลงโดยพี่น้องประชาชนเราต้องเปลี่ยนโครงสร้างการเมืองต่างๆมาสู่กปปสคอ,อปทอยุค2556-57ชูการปฏิรูปประเทศไทยไอที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวข้องพี่น้องไม่ได้เป็นผลประโยชน์ส่วนตัวเลยคิดไปข้างหน้าเพื่อประเทศชาติมากกว่าใช่ไม่ใช่ปฏิรูปประเทศไทยก็ไม่ได้คิดว่า เราจะได้อะไรแต่อนาคตถ้าปฏิรูปประเทศไทยแล้วเราจะได้การเมืองที่ดีการเมืองที่สะอาดนี่คือปลายทางที่เรากําหนดไว้อย่างนั้นดังนั้นบันไดขั้นที่สามวันนี้คือการสร้างการเมืองสีขาวคือการปลอดการทุจริตคอร์รัปชันคือเอาประชาพิวรรเอางธงรำรเอาการปฏิรูปมาสร้างการเมืองสีขาวไล่นักการเมืองสีดําออกไป ดังนั้นนี่บันไดสามขั้นที่เราสร้างกันมาเรื่อยๆวันนี้มันสะท้อนชัดเจนว่าเรากําลังเดินสู่บันไดขั้นที่สองเมื่อเดินไปข้างหน้าไม่มีวันแพ้ตราบใดที่เราข้ามบันดไดได้เดินข้ามบันไดได้เคินขึ้นบันดไดได้จากก้าวที่หนึ่งเป็นก้าวที่สองแล้วนําไปสู่ก้าวที่สามเรายิ่งจะเดินสู่ชัยชนะไปเรื่อยๆมันนีไม่พ้น ลองวัดใจกันดูว่าใครจะยืนระยะได้ไกลกว่ากันถ้าเขายังดึงดันเอาเรื่องสิ่งไม่ดีเอาเรื่องอบายามุกเอาเรื่องการพนันผ่านเป็นกฎหมายถูกประทับตาโดยสภาให้เรื่องสีดำกลายเป็นเรื่องสีขาวแป๊มสีดำถูกประทับตาสีขาวว่าถูกกฎหมายอยู่ตราบใดที่เขายังเดินอยู่เราก็จะไม่หยุดเดินเช่นเดียวกันแล้วเราสู้กันมาอย่างนี้มาตลอด3 0 4สปี เขาไม่หยุดเราก็ไม่หยุดเขามีคนสืบต่อภารกิจของพี่น้องประชาชนก็จะมีผู้สืบต่อเช่นเดียวกันผมไม่เชื่อว่าความถูกต้องมันจะถูกตัดตอนลงไปได้ผมไม่เชื่อว่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นใสสะอาดเป็นความถูกต้องของประเทศจะถูกผลักดันกันออกไปได้มันมีแต่จะรวมน้ำใจของพี่น้องประชาชนมาพูดเรื่องของบ้านของเมือง พราะคาสิโนมันกระทบทุกสีมันกระทบทุกกลุ่มมันกระทบทุก,กวงการไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรไหายนะมันเกิดกับคุณได้ทันทีคุณจะเป็นตำรวจถ้าคุณติดการพานันคุณก็ล่มจมคุณจะเป็นข้าราชการสีไหนก็แล้วแต่เป็นรัฐมนตรีคุณจะเป็นคนใหญ่ขนาดไหนถ้าคุณติดการพานันคุณ เกียรติศักดิ์ศรีคุณจะเล็กลงทันทีแม้แต่ผู้ทรงศีลต่างๆจะเป็นเจ้าราชาคณะหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าติดการพาน,นันคนเขาก็จะไม่ไหวใช่ไม่ใช่ดังนั้นเราจึงเห็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับาศาสนาออกมาประกาศจุดยืนว่าไม่เอาการพาน,นันเลยดังนั้นบันไดขั้นที่สองที่เราเดินกันอยู่มันประสบความสำเร็จ แต่บันไดขั้นที่สองไม่ได้มีแค่คาสิโนมันยังมีชั้นสิบสี่ที่ต้องติดตามใช่ไม่ใช่มันยังมีพันันออนไลน์ที่ต้องติดตามยังมี MOU c c แบ่งผลประโยชน์ห้าสิบห้าิบหรือแบ่งประเทศกันเนี่ยเราก็ต้องติดตามกันต่อภารกิจวันนี้คือการเดินสู่การต้านคาสิโนคือการสร้างบันไดขั้นที่สองเพื่อนำไปสู่บันไดขั้นที่สาม เฉพาะหน้านี่บันไดขั้นที่สองมันต้องเตะคาสิโนกันเสียก่อนวันที่เก้าเขาจะเอาเข้าสภาเป็นที่ชัดเจนแล้วประกาศชัดเจนว่าวันที่เก้าเป็นวาระแรกเป็นวาระแรกที่เขาต้องพิจารณากันดังนั้นจึงเกิดปรากฏการณ์พี่น้องทั้งประเทศ กิดปรากฏการณ์ที่น้องทั้งประเทศเขาประกาศจุดยืนแสดงพลังกันที่สาลากลางจังหวัดในแต่ละจังหวัดพรุ่งนี้คณะของเราจะแจ้งคอรมอร้องหุกกล่าวโทษไว้ก่อนแต่ไม่ได้บอกมาตราไหนเดี๋ยวเขาไหวตัวทันเหมือนกรณีของกิติรัตน์นะลอน้องพรุ่งนี้เราจะยืน่นร้องหุกกล่าวโทษคอรมอทั้งคณะ ว่าคุณถักดันพลรบคาสิโนเข้าสภาคุณทำผิดกฎรัฐธรรมนูญชัดเจนมากมันต้องรับผิดชอบทั้งคณะรัฐมนตรีพรุ่งนี้สาระสำคัญจึงอยู่ที่การแสดงพลังยื่นเอกสารว่าพรรอถูกตักเตือนแล้วจากพี่น้องประชาชนพรุ่งนี้จะเฉลยว่ามาตราไหนบ้าง วันนี้ไปฉเฉลยไม่ได้เดี๋ยวก็ไหวตัวทันเหมือนก็นี่กิติรัตนะละนองอเมื่อยื่นไม่ได้ไม่ยอมปฏิบัติวันที่เก้าเขายัางดึงดันเอาเข้าสภาเราก็จะยื่นร้องหุกกล่าวโทษสอสอทั้งสภาเช่นเดียวกันแล้วนักกฎหมายของเราฝีมือฉากาศทั้งนั้นนี่จะเป็นมาคบูชาของนักกฎหมาย เป็นมาคบูชาของฝ่ายกฎหมายของประชาชนที่ร่วมไม้ร่วมมือกันโดยไม่ได้นัดหมายไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์เก่าๆด้านนิติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นอดีตสารไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเขามาร่วมไม้ร่วมมือกันในการร่างคำร้องนี้ดังนั้นเนี่ยมีความมั่นใจเพราะว่าครูบาอาจารย์ใหญ่ๆทั้งนั้นเป็นผู้เสนอเป็นผู้เขียน พรุ่งนี้ร้องทุกกล่าวโทษสภาขอภัยรัฐบาลกันเสียก่อน9โมงเช้าเรามาเจอกันที่นี่เป็นคืนวันศุกร์ดิบวันที่8เมษายนวันที่9เมษายนวันเผาจริง9เมษายนถ้าเขายังยืนยันก็ไปทั้งรัฐบาลและไปทั้งสภา,าครับพี่น้องครับนี่แค่มัดที่หนึ่งนะยังมีอีกมาตราหนึ่งที่ต้องยืนกันอีก แล้วต้องพิจารณาภายในสิบห้าวันด้วยผมก็บอกแล้วว่าความถูกต้องเนี่ยมันจะมาก่อนความจริงมันจะมาก่อนอาจจะมาช้าเพียงแต่ว่าความจริงมันปรากฏในสังคมไปเรื่อยๆแล้วเราเป็นคนพูดความจริงให้มันปรากฏคนจะร่วมความจริงจำนวนมากเราจะเดินหน้าด้วยความจริงไม่ว่าคนกี่คนจะมากน้อยขนาดไหนแต่วันนี้ผมเชื่อว่า ไอ้ที่ปลามาดพวกเราว่าม็อบจุดไม่ติดมันไม่ได้ติดแค่จำนวนคนที่นี่แต่ไฟมันเกิดขึ้นทั้งประเทศผมขออนุญาตอา่านว่าจังหวัดไหนเขาทำอะไรกันบ้างต้องเปิดโนดเนี่ยมันจำไม่ค่อยได้นะไม่ต้องใส่แว่นนะแว่นก็ไม่ต้องใส่ พี่น้องจังหวัดนครนายกพรุ่งนี้เจอกัน16นาฬิกาจนถึง18นาฬิกาหน้ามอสอบอ,องค์คาร์พี่น้องเพชรบุรีพรุ่งนี้พร้อมกันที่วัดพระนอนเขาจะปั่นรนนลงต้านคาสินโนพี่น้องจันทบุรี9เมษายนยื่นหนังสือพร้อมกันที่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี พี่น้องโคราชนครราชศีมาพร้อมกันที่ลานย่าโม9เมษายนเวลาแปดตะวิกา45นาทีพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ด9เมษายนพร้อมกันที่สารากลางจังหวัดพี่น้องจังหวัดสุรินทร์บ้านผมเองพร้อมกันที่อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์พักดีศรีนรงจางวาง10โมงอุดรธานี9เมษายน พร้อมกันที่สารลางจังหวัดเวลาสิบนาฬิกากำแพงเพชรเก้าเมษาพร้อมกันที่สารลางจังหวัดเวลาสิบนาฬิกาพิษณุโลกเก้าเมษาพร้อมกันที่สารลางจังหวัดสิบนาฬิกาอายุทยาเก้าเมษาพร้อมกันที่สารลางจังหวัดสิบนาฬิกาเช่นเดียวกันศรีสะเกต เก้าเมษาพร้อมกันที่สารกลางจังหวัดสิบนาฬิกาขอนกันเก้าเมษาพร้อมกันที่สารกลางจังหวัดสิบนาฬิกาหูเก็บเก้าเมษาพร้อมกันที่สารกลางจังหวัดแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสงขาพร้อมกันที่ประตูเมืองเวลาสิบนาฬิกาประตูเมืองด้านนอกด้านใน ลบบุรีนี่มาเรื่อยๆพอประกาศไปเนี่ยแจ้งข่าวกันมาเรื่อยๆลบบุรีก็จะเจอกันร้านเปเป๊ป้บริเวณสี่แยกวงเวียนสะแก้วคนลบบุรีน่าจะรู้จักดีดังนั้นปรากฏการเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งประเทศแบบนี้นี่ไม่ใช่ปรากฏการธรรมดามันมาเร็วกว่านิรโทษกรรมสุดสอย ในช่วงพลบรบนน้ิลวโทษสกร,รมสุดซอยกว่าจะเกิดปรากฏการร่วมกันทั้งประเทศได้แบบนี้ใช้เวลาหลายเดือนสู้กันมาหลายเดือนมากกว่าจะเกิดเคลือข่ายในแต่ละจังหวัดออกมาต้านนิลโทษกรรมสุดซอยแต่รอบนี้ใช้เวลาไม่ถึงสองเดือนตั้งแต่สองมีนาคมที่ปักหลักอยู่ที่นี่ปรากฏการจึงเกิดขึ้นทั่วประเทศแต่ก็อย่างว่าพี่น้องครับ เราไม่ได้แค่เคลื่อนไหวตั้งแต่วันสองมีนาถ้าจำได้เรื่องคาสิโนเราพูดมาตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไม่ใช่เราพูดตั้งแต่สมัยที่คุณทักษิณชินวัตรไม่พูดที่สยามพารากอนไปบอกว่าต่อไปนี้ทิศทางเศรษฐกิจประเทศไทยเราจะทำเอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ที่มีคาสิโน,โนด้วยหลังจากนั้นมาราาัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังรวมทั้งนายกรัฐมนตรีแพทองทานประกาศเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐ ว่าจะทำเอเอร์เมนคอมเพล็กซ์ที่มีคาสิโนวอลเราก็ประกาศคัดค้านไม่เห็นด้วยมากันตั้งแต่ตอนนั้นดังนั้นในเส้นทางมันเดินมาเรื่อยๆเส้นทางมันผ่านมาเรื่อยๆวันนี้ถึงเวลาเราที่จะเปิดแขนอ้าแขนโอกอดเพื่อนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศในการร่วมกันคัดค้านคาสิโน ก็อย่างที่หลายท่านบอกรวมทั้งพี่ตู่บอกเราคือเจ้าบ้านสำคัญเราจะเปิดรับทุกคนที่เห็นร่วมกับเราที่ยืนหยัดเหมือนกับเราอยู่ในบันไดขั้นที่สองกับเราว่าเขาต้านคาสิโนเราจะต้านคาสิโนจนถึงที่สุดเราจะเดินหน้าเพื่อพูดความจริงให้มากที่สุดใครเห็นด้วยกับความจริงออกมาร่วมกับพวกเรา ใครเห็นด้วยว่าประเทศไทยต้องเป็นการเมืองสะอาดประเทศสีขาวออกมาร่วมกับพวกเราเดินสู่บันไดขั้นที่สามวันนี้สู่บันไดขั้นที่สองตปคาสิโนให้มันตกบันไดเสียก่อนไปพร้อมกับรัฐบาลแพร่ทองทานชินวัตน์นั่นแหละพรุ่งนี้เจอกันเก้าโมงเช้าวันที่เก้าเจอกันที่นี่เจ็ดโมงเชา้า ผมก็ไม่รู้ว่าระหว่างพวกเรากับสอส,อสอใครจะไปถึงสภาก่อนกันพี่น้องจะไหลรวมกันมาทั้งประเทศอย่างที่ผมประกาศไปอย่างที่ทราบมาเขาจะเดินทางมาสมทบกันทั้งประเทศเพื่อไม่เอาคาสิโนจะมีกลุ่มต่างๆเดินทางมาร่วมกันที่สภาผมไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะอยู่กันตรงไหนบ้างเพียงแต่ว่า สภามันมีทางเข้าออกสองประตูบอกแค่นี้พอดังนั้นใครเขา้าใครไปถึงสภาก่อนกันระหว่างสสกับพี่น้องประชาชนก็วัดกันวันที่เก้าที่จะถึงนี้ครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ตั้มพี่ชิด ใช่มงคลอีกครั้งหนึ่งครับไปพักผ่อนแล้วเหรอฮะพรุ่งนี้ต้องช